ลุย รายงานสดจากทาเคชินิวภายในเวลาสิบนาทีผู้กล้าจะสามารถจัดการกับอาหารที่อยู่ตรงหน้าได้หมดหรือเปล่าครับคุณชาวโย
แม่คุณตาครับผมออกตัวนำโด่งฮะหล่อลื่นมาแต่ไกลเลยครับ
แป้และตอนนี้คุณเบียร์ก็พยายามจะข้ามอาหารนะฮะแต่ดูเหมือนว่าโอ้ยฐานมั่นคงซะจริงๆเลยละครับเอาเอาเอาของกินหายไปไหนปะท้อมันอยู่ข้างหลังครับพี่
โอ้ยดูครับผม ส่วนสาวสวยอย่างคุณแป้งครับเธอก็พยายามดึงอาหารให้หลุดครับคุณผู้ชมครับดูครับ
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงคุณแป้งอีกนิดนึง
ดึงอีกดึงอีกเอาอีกเอาอีกขาดครับแป้ง แป้งโอ้โหยังไงแป้งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยขาดแล
อ้ายขาดแล้วครับคุณเชาโย้แม่ได้แล้วครับเอาละครับพอขาดแล้วเธอก็วิ่งปรีไปที่โต๊ะทันทีโอ้ระยะทางนะฮะก็ไกลซะเหลือเกินครับ
ว มาดูสองหนุ่มนี้กันบ้างครับเขาทำอะไรกันครับคุณผู้ชมครับดูครับสูดูฮะซุกหัวยุกยิกยุกยิก จำไม่ได้เลยครับว่าเป็นใครครับแต่เขาพยายามดึงครับคุณผู้ชมครับดูแล้วก็หลุดแล้วเรียบร้อยครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้แม่หลุดไปแล้วครับโอ้โหหนุ่มซอนนี่เองครับแม่
หนุ่มซันนี่เองครับโอ้โห
ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ได้ของแล้วนะครับแต่ยังไงครับอ๋อให้เพื่อนลงก่อนนี่เองครับ ส่วนตอนนี้คุณเปียวก็รีบวิ่งไปเก็บอาหารนะครับวิ่งไปตามโต๊ะเพื่อจัดการกันแล้วล่ะครับ
มาที่คุณตาครับโอ้โหคุณผู้ชมครับมาคนแรกแต่ยังไม่ได้อาหารเลยครับเนี่ยเอาละครับคนอื่นเขาแซงกันไปหลายคนแล้วครับแม่แต่แม่ดูสินอนคาบแบบนี้เนี่ยมันจะไปคาบไปได้ยังไงครับคุณตา
อืม
โอ้ดู
ชายหาดนะครับ
แม่มีสลัดโครงไก่ด้วย
แม่จระเข้กัดกบอยู่ยินริมตลิ่ง
โอ้ดูฮะ
มาที่น้องแป้งนะครับสาวสวยขวัญใจของผู้ชายหลายท่านนะครับแม่ก็คาบขนมมาถึงโต๊ะแล้วนะครับตอนนี้เธอพยายามแกะกล่องขนมวัฟเฟิลกินกินกินหมุบหมับนะครับ เธอเอาเข้าปากเอาแต่กินไม่ได้อ้ายตาย
เอา โอ้แม่ดูท่าทางจะเจ็บใจน่าดูครับที่ได้ของปลอมมาคุณผู้ชมครับเอ้าลืมห่วงยางอีกแล้วครับแบบนี้เขาเรียกว่าเสียเวลาซ้ำซ้อนซะจริง
ช่วยด้วยค่ะคุณพี่เจ้าอยู่แป้งเจอวัฟเฟิลปลอมวัฟเฟิลเจ
ๆโอ้จะไปช่วยแป้ง
มาที่ลุงต้นกันบ้างนะครับแม่มีการใช้กระเทียมดองกันนะครับโอ้โหจะกั้นใจกินครับโอ้โหแต่ลุงกินกระดกอย่างอร่อยอร่อยครับมาสุดยอดนะครับ
โอ้โหพี่ ใจพี่สุดโหดอะ
โอ้โหมีการบ้วนน้ำทิ้งแม่นึกว่ากินลำไยครับ
โอ้ตอนนี้ครับเหลือเวลาแปดนาทีครับยังเหลือผู้กล้าอีกหลายคนเลยทีเดียวครับยังคงช่วยกันคาบอาหารอยู่
ส่วนหนุ่มเบียร์นะครับก็พยายามคาบกล่องอยู่นะครับแหมแว่นพี่เท่จริงๆฮะสงสัยถอดใจผมว่าถอดแว่นดีกว่านะครับปะโทอ้าวตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับ
มาดูคู่สาวสวยของเราบ้างดีกว่าครับยังพยายามคาบแต่คงไม่ไหวคุณผู้ชมครับโอ้โหลู่ลู่ล่วงเลยคุณปุ๊กปิ๊กครับร่วงไปเรียบร้อยแล้วแต่สังเกตครับคุณเบียร์ดึงอาหารเสร็จปุ๊บทิ้งไว้ให้คุณมู่หลานเนี่ยคาบแล้วก็วิ่งไปอย่างสบายแม่วีรบุรุษจริงๆแล้วพ่อคุณ
แต่ยังไงล่ะครับแม่ช่วยคนอื่นแล้วแต่ตัวเองข้ามอาหารไม่ได้นะฮะเขาพยายามดึงแล้วครับดึงแล้วอาหารตกลงมาแล้วครับ
เอา
แม่แต่เขาก็ตกลงมาพร้อมอาหารแล้วครับ
โอ้ยดู
เอานี่คุณเบียร์ช้าไปครับโอ้ไม่ทันคุณต้นไทรคุณต้นไทรตัดหน้าวิ่งข้ามไปไอ้นี่ทีมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยและตอนนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกหกนาทีหลายคนก็ยังคงอยู่ที่เดิมแต่มีผู้กล้าบางคนก็วิ่งกลับมาเอาอาหารไปเพิ่มอย่างเช่นหนุ่มตะชายฉกรรจ์ผู้นี้มุ่งมั่นกระโดดไปที่กล่องขนมวัฟเฟิลเออ
เฮ้ย
มา ตอนนี้เพิ่งรู้ตัวครับว่าเป็นของปลอมครับ
ส่วนนี้สาวแอนนาครับเธอลงทุนก้มต่ำคุณผู้ชมครับคาบกระเทียมดองครับเธอลุกขึ้นมาพยายามดึงแล้วจะขาดไหมครับขาดไหมครับขาดเรียบร้อยแล้วโอ้โหแต่เธอก็ไม่รอช้าครับรีบวิ่งไปที่โต๊ะเพื่อจัดการของตัวเองแล้วครับผมแม่สุดยอด
สถานการณ์ในตอนนี้ผู้กล้าก็พยายามเร่งทานอาหารกันอย่างสุดพลังนะครับและลุงต้นคนเดิมก็ยังคงกินชิวๆกับกระเทียมดองแม่สีหน้าเคี้ยวนี่โอ้โหดูฝืดเหงือกมากเลยนะครับพี่ต้นครับ
ส่วนน้องแอนนาครับคุณผู้ชมครับเธอก็พยายามเปิดขวดกระเทียมดองครับที่เพิ่งคาบมาเมื่อกี้แหละครับผมขึ้นมายกซดโอ้โหถึงขั้นกระโดดเป็นเจ้าเข้าเลยทีเดียวดูครับโอ้แล้วก็แหวกปากออกมาครับเอ้าอีกลองอีกทีครับ
มาที่โต๊ะแคบหมูกันบ้างนะครับแต่ละคนก็ตั้งหน้าตั้งตากล้ำกลืนฝืนทนแหมมันฝืดนี่ครับ ดูจากคุณตั้มกินไปใส่หัวไปโอ้ยไม่ได้แคร์ที่หน้าเลอะเทอะกันเลยนะครับ
โอ้ยดูครับส่วนน้องแป้งครับคุณผู้ชมครับสาวสวยของเราก็เธอพยายามยัดเอายัดเอาฮะดูฮะแต่หนุ่มโอมของเราเนี่ยเพื่อนคงรักมากครับพยายามยัดแคบหมูพร้อมน้ำเปล่าอือหือไม่น่าจะรอดครับคุณผู้ชมครับ
กลืนครับกลืนโอ้แม่มีพุ่งครับมาที่หนุ่มเปียวกันบ้างนะครับเขายืนกินแบบนิ่งๆเท่ๆมาไม่แคร์สายตาใครเลยไม่แคร์เวลาด้วยนะครับ
โอ้ย ตอนนี้ครับเวลาเหลือสี่นาทีเท่านั้นครับยังเหลือของกินอยู่อีกเพียบครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณนกก็พยายามกระดกยกซดส้มตำแม่ท่าทางจะแซ่บน่าดูเลยครับคุณผู้ชม
ส่วนคุณมู่หลานะครับก็จัดการกับอาหารของเธอไม่หมดนะครับแต่เวลากินนี่สังเกตนะนิ้วก้อยนี่ดีดมากเลยนะคะกรีดกรายสยายปีกแบบนี้ระวังไม่ทันเวลานะคะ
โอ้ย มาดูคุณซอนและกับคุณโจโจ้ครับยังคงก้มหน้าก้มตากินส้มตำแบบไม่เกรงใจรอยสักเลยสักนิดเดียวครับจกแบบรัวๆโอ้โหซอยเอาซอยเอาทำอย่างกับไม่เคยกินส้มตำอย่างนั้นล่ะคุณ
แล้วนี่อะไรกันล่ะครับใครมายืนทุบโต๊ะอ้อยทุบหมูสแลกเลยปะโทสาวลิต้าของเรานี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ กระพริบตาแบบนี้สงสัยแคบหมูจะเข้าตาแล้วครับเออ
โอ้ยดูฮะ
สาวแอนนาเธอก็ยังคงจัดการกระเทียมดองเธอนะโอ้กระดกดื่มเพื่อลืมเธอแต่สีหน้าไม่ค่อยดีครับ
โอ้ มาทางด้านเจ๊ไก่ของเราครับยืนคัดสรรกระเทียมดองดูครับเข้าปากแบบสบายใจทีละเม็ดเลย
ส่วนคุณตานะครับเพิ่งได้กินกับเขาแล้วครับลักษณะการเคี้ยวเหมือนไม่ได้หายใจครับ
โอ้มาคุณปุ๊กปิ๊กครับโอ้โหกระเทอกรอกกระเทียมเข้าปากเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับไหวไหมครับเนี่ย ใช้น้ำตามล้างคอกันเลยครับคุณผู้ชม
อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยครับคุณชาวโยดูสีหน้าของคุณตาสิครับโอ้โหแม่กระเทียมจะกระชอกออกปากนะครับโอ้จะไหวไหมครับสีหน้าเยเกมาก
ยังไงฮะ
เออนี่ถ้าผมได้ข้าวต้มร้อนๆสักถ้วยนึงด้วยกำลังดีเลยครับ
ตอนนี้เวลาเหลือ สี่สิบแปด วินาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับดูทีท่าน่าจะทานยังไม่หมดแล้วครับ แต่ละคนก็ลุกลี้ลุกลนครับสาวริต้าพยายามจัดการแคบหมู ลุงต้นของเราก็พยายามยัดต่อไปเรื่อยๆครับ แม่ส่วนคุณโจโจ้ก็จ้วงส้มตำแบบไม่หยุดยั้งเลยเดียวแม่แซ่บไหมครับโจ
โอ้ยแซ่บหลายครับพี่เซาอยู่ครับ
อืม
แม่โต๊ะส้มตำก็หมดจนได้ครับ ส่วนโต๊ะขนมชั้นพยายามยัดแบบเอาเป็นเอาตายโอ้คล้ายๆยัดหมอนเลยนะครับ แม่ลักษณะนี้โอ้โหดูเหมือนเกี่ยงกันกินนะครับยังไงจะทันเวลาไหม
ส่วนสาวแอนนาก็เร่ง speed ครับคุณผู้ชมครับยกกระเทียมดองซดเอาซดเอาอีกแล้ว
โอ้โห
คุณตาก็ยังเคี้ยวไม่หยุดครับโอ้โหดูฮะเร่งมือกันหน่อยครับพวกเขาจะทำได้สำเร็จ
ว่า สำเร็จไหมสำเร็จไหมโอ้ไม่ทันนะครับผมเออผมปงอิ
ทันไหมทันไหมโอ้โหไม่ทันครับผม ผมชาวอยู่
รายงานครับ เคี้ยวจนกระเทียมขึ้นตาแล้วพี่เอ้ย
โอ้ยดู
โอ้สีหน้าแต่ละคนโหดกันมากๆ